สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะ เมื่อนี้แม่นุ่ยสิพาพี่น้องมาเบิง เพิ่นแห่บุญผะเหวดค่ะ แต่แม่นุ่ยย่างบ่ทันพ่อใหญ่สู้โศกดอก เพราะว่าแม่นุ่ยค่าเฮ็ดกับข้าวอยู่ เพิ่นกำลังแห่ค่ะ มาบุญผะเหวดนำกันเด้อพี่น้อง
เกียวอ้วนเอ้ย
ไปเร็วไรไปเร็วไร แล้วถามมาล่ำกันหานั่งล่ำ
ข้างหลังเพิ่นก็สิเป็นนางรำจากมมสสารคามค่ะ แห่ผะเหวดเราเมื่อแรงมาเตยเสดิร์ดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบ้านน้องอุ้มค่ะพี่น้อง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้อง นะ คุณแม่ละมวนขนาดเลยคุณ ว่านะคุณแม่อ้าวยาวคุณแม่ยาว อุ้ยนางรำพี่น้อง อ้าวยาวลูกยาว พ่อใหญ่สู้ศก เอายาวพอสู้ศกยาว
ภาพนะครับ ภาพ อย่างที่เริ่มแง่ภาพปวดฉี่นะครับ ภาพชอบปวดฉี่แล้วนะครับ ว่าสิ่งแง่ภาพปวดฉี่ไรนะครับตัวนี้ก็ได้ว่า ชอบปวดฉี่แล้วนะครับ
มามาพี่น้องมามามาเอาบุญน้ำกัน เบิ่งแล้วก็อย่าคิดฮอดบ้านเด้อผู้อยู่ไกลก็ได้ จ้า FC เพิ่นทักทายพี่น้อง แดดฮ้อนเนาะพี่น้อง อากาศฮ้อน มาพี่น้องมาเด้อ มาแลงมาม่วนนำกัน สาวน้อยเพชรบ้านแพง เต้ยเสด็จ เต้ยเสดิร์ด ว่าผิด สอดแจ้งแจ้งปางพี่น้อง บ่มีฝนพี่น้อง บ่มีฝน อากาศปลอดโปร่ง แม่นุ่ยไปย่างแห่พระเวสนำเพิ่นเมื่อย พี่น้องเมื่อย ย่างบ่ไหวดอก ตอนนี้แม่นุ่ยมา เขามารอเพิ่นอยู่ในวัดแล้ว เพราะว่าเพิ่นแห่รอบหมู่บ้านเนาะจ้ะ แม่ค้าแม่ขายก็หลายหลาย ทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ เวทีเฮาก็พร้อมแล้ว 90% แล้ว 95 ไป อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็กำลังเตรียมสถานที่เพิ่น แม่นางตองอู สวัสดีค่ะ
จ้าแม่สวัสดีค่ะ
ไปไหนมาคะ
เอามาจะไปแห่พระเวทน้ำเพลินม่วนม่วน
โอ้
แห่พระเวทแม่เป็นเพิ่นจ้างนางรำมาจากมสสารคาม
เธอคือบ่ลำนำเพิ่น
ฟ้อนม่วนฮะ
คือบ่ลำนำเพิ่น
เอาลำอยู่เมื่อยเมื่อยยางเพิ่นแห่มาตะปูนสระน้ำสุดบ้านไกลๆพุ่น2 โล
โอ้แม่นุ่ยไปลัดอยู่นี้แม่นุ่ยย่างบ่ไหวดอก
จ้าแม่ก็เลยมาเมื่อย
แม่นแม่น
<laughs> หิวข้าวเลยซื้อนั่น
ค่ะขอบคุณแม่นางตองอูค่ะ
จ้า ซื้อเนื้อมากินข้าวเมื่อย
จ้าจ้าไป
จ้าขอบคุณค่ะแม่แล้วเจอกันคืนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอโทษค่ะคนจอย แม่นุ่ยอ้วนแม่นุ่ยก็ยอมรับว่าแม่นุ่ยอ้วนค่ะ ขอโทษค่ะคนจอย
โย่
บ่ได้เหยียบเด้อค่ะ เป็นพยานได้
โอ้แม่สวัสดีค่ะ
บ่เป็นหยังลูกๆแม่บ่ถือสาดอก
ว่าหนูได้สามค่ะ
จ้า
อ้วนอ้วนหนูได้สาม
เออ น่าด่ามันโลดผู้ใดมันอ้วนนะด่ามันโลด
อ้วนให้มึงเนี่ยป้า
อาทิตย์เจ้าห้องทองจะคลิปหรอกเจ้าคือนอนเสย บ่เสีย
เราก็ได้700เหรียญน่ะเนาะ
ผู้ใด
เลยการใช้การให้แต่
เลยพันกว่า แม่นางปวง
แม่แม่รถอะไรอ่ะแม่
ยายปวง รถเปเจ้ากินข้าวกับอะไร
แม่เขาขายอะไรนะแม่
ขายอูขายอู ไป รับไม่ได้ ทำไมกินลูกกินหลานฉันล่ะ โอ้ยกินเพื่อนสาวฉันแม่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย ตุปูติปีอยู่ตาหักขึ้นหยังจังเลย ยายปวงแม่โอ้ย
เสียตัวนั้นไหนลูก
พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะเว้ย ตาย ดับแนวแล้วลูกหลานข่อย
เขากล้ากินหมูอย่างของ
แล้วกินข้าวกับต้มอึ่งพี่น้อง แม่นั่งปวงแม่ มาพี่น้องรอบสุดท้ายแล้วแม่หนุ่ยย่างบ่ไหวดอก แม่บุญยาวแม่บุญยาวเออ
เขาจะว่าแฝดนั่น จะยืนเต้นเขาจะยืนเต้น
อ้าว
เขาจะยืนเต้น
เต้นข้างล่างลูกเต้นข้างล่างอ้าวยาวลูกยาว
เต้นเลยเอา
เออ อ้าวไม่สนใจใครแล้วเนี่ย
เต้นก่อนให้ยายถือไว้เต้นก่อนมันจะมาแล้วจะมาแล้วเต้นเลย
ว่ากันตามภาษาแล้วเหรอเนาะ
ยาวพี่น้องยาว เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำเร็จซะก่อนเนาะคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามเบิ่งแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ สบายดีค่ะ